ณ กรุงศรีอยุธยาในรุ่งอรุณแห่งวันที่สายลมอ่อนพัดพาดผ่านแม่น้ำเจ้าพระยา เสียงระฆังจากวัดไกลโพ้นส่งสัญญาณเริ่มวันใหม่ในราชธานีที่เจริญรุ่งเรือง แต่ภายใต้ความงามนั้นมีบางสิ่งซ่อนอยู่ในเงามืด แม่หญิงพิกุลบุตรีคนเดียวแห่งขุนฤทธิ์รัตน์ ปราชญ์แห่งสมุนไพรและศาสตร์เร้นลับผู้สืบสายเวทโบราณจากบรรพชนขึ้นชื่อว่างามดั่งดอกพิกุล และเฉลียวฉลาดเหนือหญิงใดในเมือง ในค่ำคืนนั้นเสียงร้องโหยหวนจากตำหนักในปลุกทั่ววังให้ตื่นตระหนก ศพของนางสนมเอกถูกพบในห้องบรรทม แต่ที่น่าสยดสยองที่สุด หัวใจของนางกลายเป็นทองคำบริสุทธิ์ ด้วยความสามารถด้านเวทมนต์และการอ่านพลังในสิ่งของแม่หญิงพิกุลได้รับอนุญาตให้ตรวจสอบห้องลับภายในพระราชวัง และสิ่งที่นางพบคือสัญลักษณ์เวทพันปีที่ไม่มีผู้ใดกล้ารื้อฟื้น เพื่อหาคำตอบ นางออกเดินทางสู่ป่าเร้นลับที่ผู้คนร่ำลือว่ามีฤาษีผู้ล่วงรู้ความลับคำสาป ป่าเงียบสนิทแต่เสียงแห่งพลังเวทดังก้องในใจ ที่กลางป่ารกร้าง นางพบชายผู้ถูกลืมจากโลก ขุนกล้าแม่ทัพแห่งราชา ผู้เคยหายสาบสูญไปพร้อมกับสงคราม บัดนี้เขากลับมาพร้อมคำสาปแห่งทองคำในหัวใจของตนเอง แม่หญิงพิกุลจำต้องเลือกใช้มนตราสุดท้ายจากมารดาผู้ล่วงลับ มนต์ปลดพันธนาการที่ต้องแลกด้วยพลังเวทของตนเองตลอดกาล นางหลับตาเปล่งมนต์ครั้งสุดท้าย เมื่อคำสาปสิ้นสุดลงพิกุลและขุนกล้ากลับสู่ชีวิตเรียบง่ายในบ้านกลางทุ่ง ดอกพิกุลบานสะพรั่งดังคำมั่นสัญญา แม้ไร้เวทมนต์แต่หัวใจยังคงเปี่ยมด้วยรักนิรันดร์